โอ้โหอีก
เฮ้ย
อือหือ
แล้วอ่ะเนี่ย
โอ้โห
นี่เราจะไปงานฮาโลวีนกันแล้วทำไมพี่ไม้ขับรถอย่างเงี้ย
เอ้าเฮ้ย
เออ
พี่ไม่ได้ขับเมื่อกี้นี้
ทุเรศ
เอาแล้วใครขับ
เอาแล้วใครขับ
ตะกิดเปล่า
เอ้าพี่กิต
อ้าว
เอ้า
ทำไมขับรถแบบนี้ดูดิชนต้นไม้แล้วรถมันก็ใช้ไม่ได้แล้วเราจะหนีออกจากที่นี่ได้ยังไงอะ
ใช่
โอ้พังหมดเลยอ่ะ
เรากำลังไปหางานฮาโลวีนเลยนะแต่ว่า
ครับ
เจอพี่เจอนี่เมื่อกี้
เจออะไร
เจอเป็ดตัดหน้ารถ
เป็ดที่ไหนอยู่ในป่า
โอ้โห เฮ้ยไม่สิ
ไม่เข้าใจ
นี่พี่กิตไม่ได้โดนเป็ดตัดหน้ารถแต่ว่าสะพานมันพังต่างหากเราพวกเรา
ใช่มันตกลงมาอ๋อนั่นไง
โถเอ้ย
อ๋อขึ้นไปได้ไหม
ไม่น่าได้แล้วมั้งเอาละ
โอ้นี่เรา อ๋อ
ตอนนี้เรามีเวลาไม่มากในการที่จะไปงานฮาโลวีน <laughs> แล้วเรายังไปงานต่อ
จะไปงานต่ออีกเหรอ
เราต้องไปงานต่อเลยเฮ้ย
คือจะไปงานต่อ
แต่ขอถามอะไรอย่างหนึ่งนะนี่เธอจะไปงานฮาโลวีนหรือเธอจะไปสวนสัตว์เนี่ยนี่มีแพนด้าช่วงๆหลีหุ้ยไปเนี่ย
ว่าไงครับ
ไม่ใช
โอ้หน้า
่
ตาพวกเธอก็ไม่ได้ต่างจากเราเท่าไหร่หรอก
เออ
แหม
คือหน้าตาคล้ายๆกัน อุ้ยอุ้ย
โอ้โหรูจมูกไม่กี่อย่างบาน
<laughs>
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวเราอยู่กันในเกม Sign of Silence นั่นเอ
วู
ง
้
ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยพวกเราสวยมากๆเลยดันรถตกลงมาจากสะพานตรงนั้นซะได้และกลายเป็น
ใช่
อืม
ว่าพวกเราติดอยู่ในป่าสยองขวัญ
น่ากลัวจริง
นอกจากป่าที่จะสยองขวัญแล้วหน้าเพื่อนๆก็ยังคงสยองขวัญด้วยพวกนายจะไปไหนกันเนี่ย
เอ้ย
เราก็ไปงานฮาโลวีนไง
ไปงานฮาโลวีนไง
โอ้ฉันว่านายไม่น่าใช่งานฮาโลวีนนะเพราะว่ารูจมูกนายแบบกว้างเกินไปนายจะไปทำจมูกใหม่ใช่ไหมบอกมา
<laughs>
ได้ข่าวแต่งเหมือนกันนะได้ข่าว
ตรงน่ะ เออเนี่ย
เออ
หน้าตาเนี่ยก็แต่งเหมือนกันนะ
ได้ข่าว นายเนี่ยหนักเลยเนี่ย
เออหน้า
เอาเหรอโอเค
ตัวนายเนี่ยสว่างแวบเลย
เออ
ได้ โทษทีพวกนายเห็นตรงนั้นไหม
<laughs> ตรงไหนครับ
นั่นคือสะพานซึ่งสะพานนั้นเนี่ยฉันจำได้ว่าฉันเคยมากับพ่อฉันมันจะมีลิฟต์บางอย่างอยู่เราสามารถขึ้นลิฟต์ไปแล้วก็ออกจากป่านี้ได้
อ๋อ
โอ
โอ้
เฮ้ยไป้ไปดิ
เออโอ้นี่ไงนี่
นี่ง่ายสุดๆไปเลยจุดฟักทองแป๊บชุบ
เอ้ย ง่ายง่ายขนาดนี้กลับบ้านได้แล้วดิ ไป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 
ใช่แล้วมาทุกคนขึ้นลิฟต์มา
ขึ้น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 
เดี๋ยวฉันพาขึ้นโอเคฉันกดลิฟต์แล้วนะ
กดเลย
ฮึบ เฮ้ย
มันต้องการ
เหมือนว่า
อะไรอ่ะ
ฟิล
ลิฟต์มันฟิวขาดอ่ะ
โอ้โห
โถ่ยเราต้องหาฟิวมาใส่ตรงนี้งั้นเราก็ขึ้นลิฟต์ไม่ได้อะดิ
เอ้า
ไม่ได้จริง
ทำไงอะหาที่ไหนแล้วเนี่ยในป่าเนี่ยจะมีฟิลตรงไหน
เออ
มันต้องมีพวกบังกะโลอะไรเงี้ยป่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ
บ้านพักตากอากาศ
เผลอๆอาจจะเป็นบ้านของพวกนายพรานในป่าหรือไม่ก็
อืมกดปุ่มไม่ได้
เออ
หอสัญญาณวิทยุเราอาจจะใช้ทางนั้นได้
ลองไปขอยืมเขาดูไหม
ไปเถอะเพื่อนๆไป
ไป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 
อืม
ปะ
ลองถามหาคนดูดีกว่าแถวนี้จะมีคนหรือเปล่าก็ไม่รู้ป่านี่อย่างลึกเลยอ่ะ
โอ้ น่ากลัว
โอ้ยนายไม่น่าใช้ทางด่วนนี้เลยตะกิด
อืมก็นายบอกให้มา
ป่านี้ค่อนข้างที่จะสงบเงียบโอ้
อืม
เฮ้ย
ยเห็ดใหญ่มาก
อุ้ย นั่น
โอ้
เห็ดยักษ์
เห็ดเหรอ
เฮ้ยพวกเรารอดชีวิตแล้วเรากินเห็ดกันเถอะ
โอ้
<laughs> นี่นายอย่าเก็บเห็ดในป่านะ มันอาจจะเป็นเห็ดพิษก็ได้
นายดูเห็ดตรงนี้ดิ บานเป็นจานดาวเทียมเลย เห็ดอะไรมัน
เราใฝ่ฝันจะเป็นมาริโอ
โอ้
โอ้
ว้าว
นี่ฉันไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนนะเนี่ยแต่ว่าไฟฉายของพวกเราเป็นแบบชนิดปั่นไฟอะ
เอ้ยไฟกระพริบ
เราอย่าแบบ
ขอปั่นไฟแป๊บ
เอาไอ้นี่ไฟฉายนานนะไม่งั้นเนี่ยไฟฉายมันจะมีเสียงดัง
อืม
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ไม่เสียงอะไรอ่ะ
ฮะ
มันเราไม่เห็นได้ยินเลย
มีเสียงด้วยเหรอเสียงหิ่งห้อยหรือเปล่า
ฉันรู้สึกไม่ดีเลยอะ
เสียงเหมือนหมาอะไรสัตว์ป่าอย่างเงี้ยเหรอจะมากินเรา
เฮ้ยฉันได้ยินเหมือนกัน
เหมือนหมา
เสียงมันดังอู อาจจะเป็นคนเปิดคลิป YouTube ก็ได้มั้งพวกนายคิดมากไปเองน่ะ
ใครมาดูใน ดูในป่า
เฮ้ยดูตรงนี้ดิเพื่อน
อะไร
อ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรครับอะไรครับ
มีฝูงผึ้งด้วยอะ ใช่หรือเปล่าหรือว่าเป็นแมงเม่า
เฮ้ยจริง
บินเข้ากองไฟ
น่าจะแมงเม่านะ
อืม
ฉันลองไปดูอ๊อบ
นี่ดูแล้วขนลุกชะมัดเลยเอ้ยพี่ไม้อย่าลงไป
อู้
เฮ้ยโอ้โหมันตอมนายหมดเลยฉันว่ามันไม่ใช่ฝูงผึ้ง
เปียก
เปียก
หรือแมงเม่าแล้วแมลงวันชัดๆตอมของเหม็น
รู้สึกแฉะที่ง่าม
เฮ้ยมีบ้านคนอยู่ด้วย
มีใครอยู่บ้างไหม
มีหัวกะโหลกข้างหน้าด้วยอ่ะ
ฮัลโหล อุ้ยดูดิ ตรงนี้มีอะไรไม่รู้ว่ากระดาษอะทุกคน
แกะปะ ไดรี่
หยิบดิหยิบดิหยิบดิเขาบอกว่า
ฉันหยิบไม่ได้เลย
มิสเตอร์เบรกได้ออกสำรวจแดนวิล
เขาบอกว่า
ฉันสงสัยเลยตามเขาทำเพื่ออะไร
แดนวิวเหรอเฮ้ย
อืม
นี่คือแดนวิวเหร
ทำไมเหรอ
อ่า
อย่าของฉันเคยเล่าว่านี่เป็นดินแดนของปีศาจอะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เสียงอะไรแปลกๆแปลกจริง
เฮ้ย
ฉันก็ได้ยินเหมือนกัน ทุกคนค่อยๆเดินเข้าไป
ไปในบ้านก่อนแล้วกัน
ในบ้านหลังนั้นเนี่ยต้องมีเบาะแสหรือว่ามีคนอยู่แน่ๆเลย
อุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไร
เฮ้ยอะไรอะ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 
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
ปีศาจฟักทอง
มันยืนนิ่งแล้ว
เฮ้ย
มันอยู่ที่ไหน ทุกคนเหมือนว่ามันจะตาบอด
โอเค
เราต้องเงียบๆเหรอ
งั้นเราต้องอย่าทำเสียงดัง
ใช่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 แต่ว่าเดี๋ยว
วิ่งเลย
เราต้องคานไหม
ฉันว่าในบ้านหลังนั้นน่ะน่าจะมีฟิวหรืออะไรบางอย่างอยู่แน่ๆฉันจะค่อยๆเดินเข้าไปโอ้
โอเค เฮ้ย
เฮ้ยมัน
ยนี่มันปวด
มัน
ย่อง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 
หัวมันปวดหัว
มัน
เฮ้ยมันเดินนี่เดินไปไมเคิลแจ็คสันดึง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 
เฮ้ย เฮ้ยมันสายตูดเลย
ฉันจะค่อยๆย่องขึ้นไปนะโอ้โห
ดึงดึง
ข้างบนบ้านไม่น่าจะรอดแล้วล่ะมีแก้วแตกเต็มเลย
สายตูดสายตูด อุ้ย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 
โอ้ยประตูเปิดไม่ได้ด้วยทุกคนวิ่งวิ่ง
เฮ้ย
อะไร
อะไรอะไรอะไร ทำไม
โอ้โห
ข้างหน้าระวังข้างหน้าอีกาเห็นไหม
โอ้โห
สวยแล้วไงสวยแล้ว
ทำไมจอดำอ่ะ
Oh my god
เอ้ย
มันส่งเสียงดังมากไอตัว
เสียง
เฮ้ยมันไม่
นั้นมันต้องมาแน่ๆเลย
มันดังเกินไปเสียงมันดังเกินไป
เฮ้ยเพื่อนข้างหน้าตรงนั้นมีโบสถ์
ฮะ ใช่มาดูไปดู
ใช่
เรามาถูกทางแล้วแล้วเขาเปิดไฟด้วยนี่หมายความว่าต้องมีใครทำพิธีบางอย่างอยู่ข้างในนั้นแน่ๆเลยรีบไปหาหลวงพ่อกัน
ดิ เปิดไฟต้อนรับ เฮ้ยตรงนี้มีป้ายบอกอะไรอ๋อทางนี้ไปหมู่บ้านตกปลา
ไป อ่ะฮะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งไปที่ริมแม่น้ำไปเถอะ
เราเข้าบทก่อน
ว่าแต่
โอเค
เฮ้ย
พี่ไม้อยู่ไหนเนี่ยฮะ
ทุกคนรอด้วย
นี่มันมีเหมือนหนามๆแล้วก็มีรอยเลือดด้วยนะทุกคน
เป็นเหมือนรากไม้
ดูดิ โหรากไม้แปลกๆฉันว่าเราควรที่จะเข้าไปในโบสถ์ก่อนและถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ไปไปไป
ฮัลโหล หลวงพ่อครับหลวงพ่อ
ใครอยู่ไหม
ทุกคน ฉันได้ยินเสียง
เออ
มีคนอยู่ข้างในชัวร์ๆลงมาฟังดิ
เขาแอบซุบซิบอะไรกันอยู่
ไม่รู้สิแต่ว่าประตูนี้มันเปิดไม่ได้อะมันถูกล็อกจากด้านใน
เฮ้ยเหมือนเขากำลังสว ดมนต์อะไรแปลกๆสวดมนต์จริง
ทำไงอะข้างหลังไหมเราอ้อมไปข้างหลังปะ
เอาไงดี งั้นเราหาของรอบๆจากตรงนี้ก่อนเผื่อมีอะไรที่สามารถ
เอ้ยเอ้ยเมื่อ
เฮ้ย
ซ่อมลิฟต์หรือว่าซ่อมอื่นๆได้เนาะ
มีลงนามีลงนามีลงนา
เออเข้าดิเข้าดิ
ไป
มีที่เก็บของ
ทุกคนระวังด้วยนะข้างหน้า
เฮ้ยมีเศษแก้ว
ระวังเศษแก้วเฮ้ย
โรงนาตรงนั้นน่ะมันมีแก้วอยู่ไว้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
หัวฟักทอง
โอ้โห น้อนอยู่ตรงนั้นครับผมโอ้โหน้องปวดหัวแล้วด้วย
นอน
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวฉัน พยายามที่จะเบี่ยงออกไปแล้วก็เปิด ส่งเสียงเล็กน้อยทุกคนเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอเค ไปดูไปดูไปดู
อย่าดันกันอย่าดันกัน
ไหนลองหาสิ
โอเค
ของในนี้มีไหมนะนี่มันเป็นโรงใสไม้เฉยๆอ่ะไม่มีอะไรนอกจากไม้เลย
เหมือน
ใน
เออ
บ้านของหลวงพ่อเปล่า
กล่องนี้ก็ไม่มี
ดู
บ้านหลวง
มี
เหมือน
พ่อเหรอ
หนังสือไบเบิลหมดเลยเห็นไหม
ใช่บ้านหลวงพ่อแน่เลย
เราเอาหนังสือนี้ไปตีมันเลยได้ไหมอ่ะ มันก็
เออ
ตี
น่าจะดูหนักอยู่นะ
ได้เหรอ
อืมหวดยับไปนะ
ไม่มีอะไรเลย โล่งโจ้ง
เออ
ทุกคนหาเจอไหมมา
เจอ
มีฟิลมีอะไรบ้างเปล่า
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลยครับผม
เฮ้ยงั้นก็คงไม่ใช้ไม่ได้แล้วมั้งที่เนี่ยเป็นแค่โรงเก็บของเฉยๆ
มีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างๆ
เอาล่ะทุกคนรีบออกมา ในนี้มีจดหมายบางอย่างของมิสเตอร์แบล็กเขาบอกว่าพบกับลูเทอร์ในโบสถ์ในแดนวิลและตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าลูเทอร์เป็นบ้าไปแล้วเพราะมีศพอยู่แถวนั้นเต็มไปหมด
อ
เอ๊ะ
อืม
ืม
ศพเหรอหรือว่าลูเทอร์คือไอคนที่เป็นหัวฟักทองนั่นหรือเปล่า
แต่มันมีหลายตัวนะคือทุกตัวจะเป็น Looter ไม่ได้
เออ
ใช่เป็นลูเทอร์ 1ลูเทอร์2ลูเทอร์3ใน
อืม
โอ้
กล่องนี้มีของไหมอะ
อุ้ย
เข็มฉีดยากับอะไรไม่รู้
มีของ
เฮ้ย
ว้าว ทุกคนเก็บเลยเข็มฉีดยาเข็มฉีดยานี้เนี่ยจะทำให้พวกเราเนี่ย
เออนี่อะไรอ่ะ
อุ้ย
ตื่นออกมาจากความตาย
มีน้องอยู่ข้าง
อุ้ยน้อง
ข้างหน้ากำลังหาอะไรกินอยู่เลยนะน่าดูดิ
หน้าอีกตัวหนึ่ง
เอาไงดีน้องน้องสองตัววางอยู่บนโต๊ะ
น้อง น้องหน้าหลังด้วยนะ
น้องตัวนั้นกำลังกินฉันบอกแล้วว่ามันมีปลาร้าเห็นไหมล่ะ
อืม
เฮ้ยไม่ใช่ปลาร้าแล้วนั่นมันวัวล้าน้องกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยอยู่เลย
โอ้โห เห็นแล้วหิวอ่ะ
แซ่บบอแซ่บ
ถ้าเกิดเรา
ชิบหายแล้วไม่แซ่บแล้วไป <laughs>
ไปดีครับผมรออะไรครับผม
ไม่น่าไปทักน้องเลย
น้องกำลังกินอยู่แท้ๆไปถามมันทำไม
อย่าไปกวนน้องกินดิ
อุ้ย เราเสียมารยาทเองแหละนี่ไงเจอแล้วหมู่บ้านตกปลา
โอเคโอเคโอเค
อ้าว
ไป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 เข้าไปในบ้านระวังพวกเศษแก้วด้วยนะพี่กิต เฮ้ย
โอเคครับ
ทุกคน
อะไร
ดูตรงนั้นดิ
อะไรครับ อุ้ย <laughs>
เฮ้ยเข้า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  มาแล้วฉันอยู่ในเรือ ข้างในนี้มีเรือด้วยทุกคน
คือถ้าน้องยังมาอีกกูจะกระโดดน้ำนะ
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> กระโดดน้ำนะ
นี่เดี๋ยวก่อนแจงอ่ะมีไอเดียว่ะ
อะไรครับ
ว่าไง
เราอยู่ที่เราก็ตายแล้วว่ายน้ำข้ามไปไหม
<laughs> ฉันว่าว่ายน้ำก็ไม่น่ารอดว่ายน้ำน่าจะเกิดเสียงดังกว่ามันมีเสียงดังฉุบแฉบฉุบแฉบ
มันนั่งได้ไหม
เฮ้ย นี่ไงตัวที่พี่ไม้บอกอ่ะ
โอ้โ
ไหนครับ
มันอยู่ข้างหน้าตรงนี้เองโอ้โห
ห
เป็นไงน่ารักไหม
ขามันเหมือนเปรตแต่ว่ามีความหน้าแหลมๆแล้วก็มือมีทั้งหมด4มือกระเพาะข้างในเนี่ยถูกแหวกออกมาจนหมด
ใช่
น่าจะเป็นฝีมือของไอ้เจ้าตัวนั้นแน่ๆเลยตัวแมงมุมอ่ะ โอ้โห น้อง
โอ้
อุ้ย
วิ่ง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 
โอ้โหน้องยังไม่ทันได้ทำอะไรน้องโอ้โห
โอ้โห
โอ้โ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ชัดมากพี่กิตพี่กิตลงมาพี่กิตไม่พี่กิ
ห เอา
ต ไม่
ตายเลย
พี่กิต
ไม่ตะกิดโดนลาก
พี่กิ ต พี่กิตโดนเอาไปที่รังแล้วอะตอนนี้เหลือแค่ flare ที่พี่กิตเก็บไว้ เอาล่ะฉันจะจัดการเรื่องนี้เองถ้ามันมาฉันจะยิงมันเองทุกคน
โอ้โห
อุ๊ยขวาก็มีเฮ้ย
โอ้ยเราอยู่
โอ้
เจอรถ
เฮ้ยจริงเจอรถเจอรถ
เฮ้ย
เจอรถ
เยี่ยม
ไหนจะรถตรงไหน
เจอรถตรงหมู่บ้านตกปลา นี่แหละสิ่งที่จะพาให้พวกเราไปจากที่นี่รถคันนี้แหละใช้งานได้ไหม
นี่ไงแล้ว
jubjangch ลองเช็คหน่อย
เหมือนจะไม่ได้อ่ะ
โห อะไรกันเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้เลย
ฉันว่าเราควรเข้าไปในบ้านก่อน
เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน
ฮะ
ว่าไง
อ้อมหลังมามีประตูมีทางเข้านี่
นี่ฉันขึ้นมาทางด้านหน้าแล้ว โอเคในบ้านหลังนี้มีฟิว
อ้าวโดดเข้าไม่ได้ นาย เฮ้ยจริง
ว้าวฟิวอันแรกของเรา
เฮ้ย
สุดยอดเก็บเลยครับผม
โอ้
มีบันทึกเขียนว่าผู้คนในละแวกนั้นหายตัวไปบ่อยขึ้นและผู้อาศัยอยู่ในละแวกนั้นก็ตื่นตระหนก
อืม
เบลคหนีออกจากเมืองด้วยความหวาดกลัวแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผลเพราะเขาพบเรือแตกอยู่ที่ชายฝั่งของทะเลสาบตอนนี้มิสเตอร์เบรกอยู่ไหนนะ
เดี๋ยวนะแสดงว่ามีเรือเราก็ไปทางเรือได้ดิ
ก็อาจจะใช่นะแต่ว่าอยู่ที่ชายฝั่งน่ะฉันไม่แน่ใจว่าเรือนั้นอาจจะใช้ได้หรือเปล่าอะดิแต่เรามีน้ำมันอยู่ก็น่าจะพอลุ้นอยู่นะ
เราต้องแล้วแหละ
เฮ้ย
เอาละ
ฉันจะบอกว่าน้องอ่ะ
เราเก็บฟิวได้แล้ว1อัน
น้องเต็มหมู่บ้านเลย
จริงเหรอ
มันมี
jubjangch ตัวนี้มี flare gun ด้วย
ทุกจุด
โอเคโอเค
ปะเอาไว้ยิงมัน ถ้าน้องเยอะขนาดนี้ เราต้องใช้วิธีการรุนแรง อุ้ยตรงนั้นมีหมู่บ้านเต็มเลยจอจอ
ใช่ ระวังน้องระวังน้อง
อุ้ยฉันจะกดผิด
อ้าว
เอ้า
คุณยีแฟง
เราด้วย
เธอยิงเล่น
ตอนนี้น้องเหมือนได้ยินเสียงแล้วอะ เราต้องรีบไปซ่อนในบ้านต่อไป
ไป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 
ลงน้ำได้ไหมลงน้ำได้
โอ้ย
แต่ลงน้ำไม่มีเสียงจอแจ๊เหรอ
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ฉันใช้แบบความนิ่มนวลของฝีเท้าของฉันเอง เอาละ
แป้งไม่ได้เปิดไฟเหรอ
เปิดออกมาเอ้ย มีคนโดนหมกศพไว้ในถังด้วย
โอ้โห
เฮ้ยน่ากลัว
เออ
น่ากลัวจริง
อิ๊ว
ชาวเมืองแดนวิล พบลูเทอร์ที่หลงทางอยู่ในเหมืองดูเหมือนว่าลูเทอร์จะพบบางสิ่งบางอย่างแต่เลือกที่จะเก็บเงียบไว้ไม่พูดอะไรกับเรื่องที่เขาเจอ
ลูเทอร์นี่เก็บงำความลับอะไรบางอย่างมาหลายอย่างแล้วนะ
ลูเทอร์คือใครวะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้น
อืม
รอบๆตัวลูเทอร์ก็เจอศพเต็มไปหมด ฉันว่าลูเทอร์อาจจะเป็นคนปลูกต้นไม้ปีศาจนั่นมาก็ได้ อย่า jubjang อย่าเข้าไปใกล้
อยากรู้ว่าเขาเหมือนมีต้นไม้งอกออกมาจากตัวเลยอะ
ใช่ แสดงว่า น้องที่เราเห็นเนี่ยที่ครอบไปด้วยไอตัวฟักทองนี้มันก็คือต้นไม้ที่เขาปกปิดไว้นั่นเองนี่ไงเราเจอฟิวอีกอันหนึ่งแล้ว
อ๋อ
สุดยอดฟิวอันที่สอง
เฮ้ย สองอันแล้วเหรอ
ถ้าขาดอีกแค่อันเดียวพวกเราจะสามารถต่อลิฟต์ได้แล้วนะ
เฮ้ย
หาเร็วหาเร็วหาเร็ว
โอ้
เฮ้ย ทุกคนฉันรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงตายอ่ะ
ไงอะ
ทำไมครับ
เขากำลังกินไอติมอยู่แน่นอนดูดิมันมี
ไม้ติ่ม
<laughs> ไม้ไอติมอยู่แล้วเขาพยายามจะถือมันด้วย โอ้โหน่าสงสาร
มันมีบุหรี่ด้วยนะ
เอาล่ะ พี่ไม้หันมาถ่ายรูปเป็นภาพความประทับใจ
<laughs> ทำไมครับ นะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
จะไปขี่
คุณลบหลู่อ่ะคุณลบหลู่จบ
<laughs>
เฮ้ยทุกคนเราเหลือแค่ฟิวเดียวเราก็จะสามารถต่อลิฟต์ได้แล้วไปกันเถอะ
ไปดิ
เร็วๆโอ้โหบ้านหลังนั้นอะมีผู้อยู่อาศัยอยู่เราอาจจะต้องขอเขาดีๆลองไปคุยกับเขาดีๆบอกว่าขอเข้าได้ไหม
ขอยังไงครับ เราต้องล่อน้องออกมาข้างนอกอะ
เออ
รอดยังไงอะ
อย่างนี้ไงล่ออย่างนี้ไง
ไป นี่นะไปเข้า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 
เฮ้ยมันไหม้เลยเหรอ
เข้าแล้วปิดประตูหนูยิง
น้องตายน้องตาย
flare อยู่
น้องตาย
น้องตายจริง
เฮ้ย สุดยอด
ต้องตาย
นี่สลบเลย
<chuckles>
พี่ไม้อย่าเดี๋ยวมัน
อุ้ยเตะเตะเออ
เฮ้ย
ตื่นพี่ไม้เดี๋ยวมันตื่น
เฮ้ยเราเจอของเด็ดเราเจอลัง
อะไรหรอ
ไหน
อันนี้คือ เป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเราหวังว่าในนี้คงจะมี flare นะ
ขอร้องละเปิดเลย jubjang
ขอให้มีปืน
เปิดอยู่เปิดอยู่ฉันพยายามฮึบ
ปึ๊บ
มีไหม
เฮ้ยอะไรอะน้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมัน
โอ้ย
อย่างเดียวเลย
เราต้องการฟิวเราไม่ได้ต้องการน้ำมันอุ้ยแต่ตรงนั้นน่ะมี flare gun อยู่ ฮ่า
เฮ้ย แจ่มว่ะ
น้องตายแน่ถ้าน้องเจอ flare gun ฉันตรงนี้มีสมุดบางอย่างด้วยเขาบอกว่านักบวชที่ชื่อว่าลูเทอร์เป็นหัวหน้าที่แท้จริงของแดนวิล
ขวามือนี้
และความตั้งใจของเขายังห่างไกลจากความดีงามล่าสุดเขาหายตัวไปเมื่อเร็วๆนี้ในขณะที่พยายามทำเหมืองให้บริสุทธิ์ คืออะไรอ่ะ <laughs> คือเหมือนแปลไทยแล้วแบบงงๆไหม
อืม
อุ้ย
เอ้า
คนอีกแล้ว
กดผิด
ใครทำอะไรอะ
โอ้เอ้ยฉันนึกว่าฉันถือไฟฉายฉันยิง flare อีกแล้วเนี่ย
พวกคุณยิง flare ใส่กำแพงบ้านไปสองคนนะ
ฉันเพิ่มความ <laughs> สว่างไสวให้กับที่นี่
ปามีอีกหลังนึง
ไปดูศพน้องดิ
ความหวังของพวกเรา
เออศพน้อง
ไหนศพน้องอะ
นี่หลังจากที่น้องตายเนี่ยเราสามารถเห็นเขาได้ชัดๆเลยว่าตัวของเขากลายเป็นไม้จริงๆด้วยอ่ะเหมือนกับที่ในโบสถ์เลยโอ้ยน้องตกน้องตกโอ้
มีเหยียบย่ำ
โดนไม้เลื้อยโดนไม้เลื้อย
เห็นหน้าน้องชัดๆด้วยดูดิ โอ้โห เฮ้ยอยู่เฉยๆอยู่เฉย
น้องเป็นไม้เลื้อยจริงอะ
ๆนี่ หูยหน้าชัดๆของเขาคือแบบ เดี๋ยวนะ โอ้โห หน้าชัดๆของเขาคือเหมือนคนที่กำลังทรมานอย่างมาก ฟันปากผิดรูปผิดร่างไปหมดแถมลูกตายังเป็นสีขาวโพลนด้วยอะ
ใช่ น่ากลัว
น่ากลัว
น่ากลัวจริงๆอะเกมเนี้ย
เราควรไปทางไหนต่อ
สิ่งที่เราต้องทำคือพยายามสำรวจบ้านเพื่อหาฟิลยังมีบ้านอีกหลังนึงอยู่ตั้งข้างบนตรงนั้น
นี่ อย่าอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบเข้าข้างๆเข้าข้างๆมันมีเศษแก้วอยู่
นี่ เออ นี่เราใช้วิธีการปีนหินเป็นนักไต่เขา เอาล่ะ
โอ้หมู่บ้านนี้ใหญ่เหมือนกันเนี่ย
บ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านหลังสุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไป
เฮ้ยมีประตูเห็นประตูปะ
มันมีลา มันมีลามันมีลา
เฮ้ยหมา มีหมา
หมาหรือลาหรือม้า
ไปอะ หมา
มันส่งเสียงมันส่งเสียงระวัง
จุ๊บแจงอย่าเข้าไป
ใครขังลาไว้งั้น
แล้วเราควรทำไงหรือว่าเราอ้อมจากด้านหลังแล้วดูว่ามันมีประตูอยู่ทางด้านข้างไหม
แน่ๆได้
ชัวร์อย่างนั้นดีกว่าเพราะถ้ามันเห่าเนี่ยผมว่าหมาทั้งบาง
มา ฉันได้การเรียนรู้มาจากเกม In Silence ว่าถ้าเราเจอหมาเราห้ามยุ่งเด็ดขาดหมานี่ตัวปักเปาะเลย
<chuckles>
เป็นไงเป็นการทุกคน
มันเห่านะมันไม่ใช่หมานี่มันคือลา
ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง
หมูป่าอุ๊ยไม่ใช่หมา
เอาหมา
หมา
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
เฮ้ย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 จุ๊บแจงจุ๊บแจงอย่าพี่ไม้พี่ไม้
อ้าวกูอีกแล้วเหรอ
เรียบร้อย กลับมาอีกแล้ว
พี่ไม้
พี่ไม้
กูยืนนิ่งๆก่อนนะ มึงนี่นะ
โอ้ my god เฮ้ย
พี่ไม้ตายแล้ว
แกเอาไงดี พี่ไม้ตายแต่แป้งได้อะไรบางอย่างจากพี่ไม้มาอันนี้คืออะไรอ่ะ
เราต้อง เราต้องรอด
แฟร์
แฟร์แฟร์ครับ
พี่ไม้ จะแนะนำว่าพี่ไม้ไปสำรวจหาที่สำรวจเลยแล้วก็หา ฟิวอีกอันนึงถ้าได้ฟิวแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงทางออกตรงลิฟต์
เฮ้ย
เออดี เฮ้ย jubjangch พี่เจอแคมป์ไฟ
สุดยอดมีคนอยู่ไหมอะ
ไม่น่ามีนะโหยเลือดอาบขนาดนี้จะมีได้ไง รู้สึกว่าเขาจะปาร์ตี้กันหนักหน่วงมากตรงนี้มีกล่องอยู่
น้ำแดงหรือเปล่า เฮ้ย
ว้าว ขอให้ได้ของดีของโดนเอาละจัดการเปิดกล่องครับผมนี่นี่นี่ และข้างในเฮ้ย เฮ้ยฟิว
ฟิวก็เหรอ
เฮ้ย
สี่อันแล้วนะ
พี่ไม้พวกเราได้ฟิวแล้วอ่ะเอาแล้ว
เฮ้ย
ลาก่อนลาก่อนพี่ไม้
ปิดทำไม นี่ พี่ไม้ งั้นเจอกันนะ
ผมจะลากแมงมุมไปหาคุณ
<laughs>
<laughs> เอาละครับผม
เดี๋ยว
เท่ากับว่าตอนนี้นะคะเราสามารถกลับออกจากที่นี่ได้แล้วมีเอกสารบางอย่างที่บอกเกี่ยวกับเรื่องราวของที่นี่ด้วยไหนดูสิ ชึบ เขาเขียนว่าชนเผ่าโบราณที่เคยอาศัยอยู่ในพื้นที่แดนวิลบูชาเทพธิดาหนูนาโจตันผู้กระหายเลือด มันเป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวและน่าขนลุกมากสำหรับตอนนั้น อ๋อเป็นไปได้ไหมว่าพวกเขาบูชาเทพเจ้าและทำให้ที่นี่เนี่ยกลายเป็นเหมือนแบบต้องคำสาปอะ
เออเป็นไปได้เพราะว่าในโบสถ์เนี่ยก็มีคนเหมือนสวดคาถาบูชาอะไรสักอย่างอยู่ด้วยอ่ะพี่แป้ง
ฮะ
เราว่าพี่ไม้นี่ไม่น่ารอดแล้วอ่ะเราไปกันเลยไหม
เออไปเลย
ผมรอดด้วย
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
มาทันเวลาเลยนะนายเนี่ย โอเค งั้นตามฉันมา เดี๋ยวฉันใส่ฟิวส์ลงไปในลิฟต์แล้วเราขึ้นไปด้านบนกัน โอ้
ไปเร็วไปเร็ว
ไม่เป็นไรนะพี่กีดเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้นะจ๊ะ
No มัน
เอาล่ะใส่ฟิวส์อันที่หนึ่งฟิวส์อันที่สองและสามเอ้ย
ใช่ ขยับไหม
เอาล่ะ lady ช่วยดึงคันโยกหน่อยสิจ๊ะ
ได้เลยค่ะไปแล้วนะคะทุกคน
เลดี้
ไป
อุ้ย
เออมันคือ
เอ้ยคุณ
คุณสามารถ
ว่าคุณตาย
สามารถหลบหนี
หลบหนีได้แต่มีบางคนอยู่ที่นี่ตลอดไป
คือว่าคุณตาย
เย้ และนี่ก็คือฉากจบแรกนะคะ ที่เราเล่นเกม Sign of Silence นะคะ ก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะขึ้นลิฟต์นะ แล้วก็รอดชีวิตออกจากที่นี่โดยการเดินผ่านสะพานไปได้นะคะ แต่ว่าตัวเกมนี้เนี่ยยังมีให้เราหนีอีกตั้ง2ทางนะคะ นั่นก็คือทางเรือกับทางเฮลิคอปเตอร์นะคะ ถ้าใครอยากจะดูเกมนี้อีกเนี่ย
ครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย